พัมกินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ วันนี้นะครับเรากลับมากับแคมเปญครบรอบ สามสิบสี่ ปีของพัมกินแล้วครับ แจกหนักจัดเต็มการันตีแจกจริงนะครับผมวันนี้นะครับพัมกินของเรามีของรางวัลที่เราจะให้มอบคืนกับลูกค้านะครับ เป็นจี้ทองคำที่เราจะแจกทุกๆ สัปดาห์นะครับผมและมอเตอร์ไซค์แจกทุกๆ สิ้นเดือนและที่สำคัญครับรางวัลใหญ่ของเรารถกระบะนะครับแจกสิ้นปีนี้นะครับ มูลค่าของรางวัลนะครับมากกว่า หนึ่ง ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลจากพัมกินของเราจะเป็นใครตามผมมาได้เลยครับผมตามมา ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับผู้โชคดีที่ได้รางวัลจากพัมกินของเราแล้วนะครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ผู้โชคดีนะครับที่ได้รางวัลจากพัมกินแจกหนักจัดเต็มของเรานะครับ ผมก็คือได้เป็นทองคำไปนะครับผม
ครับ ครับ
ต้องถามความรู้สึกก่อนครับว่ารู้สึกยังไงบ้างครับผม
ครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่ได้ได้จี้ทองนะครับเป็นครั้งแรกที่ได้
แล้วปกติใช้สินค้าของพัมกินอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ก็เพิ่งลองทดลองใช้อยู่ครั้งแรกครับรู้สึก
อ๋อแล้วซื้อสินค้าตัวไหนไปครับ
เอ่อเป็นสว่านตัวนี้ครับใช้งานได้ดีมากดีกว่าที่คิดไว้นะครับเพราะว่าแรงกระแทกนี่ดีมากเลย
อ่า เป็นสว่านกระแทกนะครับเป็นตัวไร้สายของเรานะครับผมรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่ใช้สินค้าพัมกินเนี่ยปัญหาอะไรไหมในการใช้งานอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ครับ รู้สึกไม่มีปัญหาเลยนะแล้วก็ผมความมั่นใจว่าใช้ได้ดีแรงบิดแรงกระแทกนี่แน่นอนครับใช้งานได้มั่นใจ
ราคาก็สมเหตุสมผลด้วยไม่แพงเกินไปนะครับผม
ครับ ครับผมครับ ตัวนี้ขอแนะนำนะครับช่างทั่วๆไปถ้าลองได้ใช้ตัวนี้นะครับจะชอบครับในความแรงนะครับเจาะกระแทกได้เยี่ยมแรงบิดก็มหาศาลครับ ใช้งานหนักได้เต็มร้อยครับกดได้เต็มที่เต็มแรงได้เลยครับไม่ต้องกลัวพัง
ก็วันนี้นะครับก็ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับที่ได้รางวัลจากพัมกินแจกหนักจัดเต็มของเราไปนะครับเป็นทองคำมูลค่า เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทของเราไปนะครับผม
ครับครับ
ยินดีด้วยนะครับผม
คำขิ้นแจกหนักจัดเต็มการันตีแจกจริงครับได้รับทองแล้วครับ
ครับผมวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากคุณบุญเรืองนะครับผู้จัดการไทยวัสดุสาขาสุขาภิบาลสามนะครับผมวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับกับการที่วันนี้ลูกค้าที่ได้รับทองไปเนี่ยครับซื้อสินค้าจากไทยวัสดุเนี่ยแล้วได้รับของรางวัลจากพัมกินเรา
ครับดีใจแทนลูกค้านะครับที่มาใช้บริการแล้วก็ได้รับของรางวัลจากพัมกินจัดหนักจัดเต็มแจกจริงทุกสัปดาห์นะครับก็ขอเชิญชวนลูกค้านะครับที่เข้ามาไทยวัสดุนะครับไทยวัสดุเป็นสินค้าบ้านของคนไทยครบเรื่องบ้านถูกและดีนะครับเรายังมีอุปกรณ์ขายทุกๆอย่างของไทยวัสดุนะครับลูกค้ามาใช้บริการแล้วจะไม่มีไม่มีผิดหวังนะครับก็มีการแจกโชคนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆนานา ซึ่งของพัมคินก็มีการแจกหนักแจกเต็มนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจขอเชิญชวนนะครับมาใช้บริการที่ไทยวัสดุสุขาภิบาลสามได้จะมีน้องๆให้บริการคอยให้บริการให้คำแนะนำกับลูกค้าคิดว่าไม่ผิดหวังนะครับมาใช้บริการที่นี่นะครับ
อ่านะครับผมก็เชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะครับที่หาเรื่องของอุปกรณ์ในการก่อสร้างบ้านหรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับมาที่ไทยวัสดุสาขาสุขาภิบาลสามได้เลยนะครับผม
ครับ ได้ครับผมยินดีให้บริการครับผม
ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับคุณบุญเรืองนะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และที่สำคัญครับผู้โชคดีครั้งหน้าอาจจะเป็นคุณก็ได้นะครับผมแล้วพบกันครั้งหน้าครับผมบ๊ายบาย สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหาสินค้าที่มีคุณภาพและอยากเป็นผู้โชคดีแบบที่ได้รับรางวัลไปนะครับผมต้องขอบอกเลยครับว่าเพียงสามขั้นตอนเท่านั้นนะครับที่ลูกค้าสามารถเป็นผู้โชคดีแบบนี้ได้คือซื้อลุ้นโชคนะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับตามร้านค้าที่เข้าร่วมรายการกับทางพัมคินของเรานะครับผมกิจกรรมแคมเปญนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนจนถึงวันที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับไม่แน่ว่าท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไปก็ได้นะครับผมดูรายละเอียดการประกาศผลรางวัลได้ผ่านช่องทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พัมคิน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สามสิบสี่ year lucky draw หรือช่องทาง Facebook Fanpage ของเรา Pumpkin ทู นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันครั้งหน้าครับ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง